แฟนคลับน้ำตาซึม แท่งมอบของสำคัญให้แตงโม เรียกได้ว่าสำหรับละครเรื่องคุณชายที่มีการเปลี่ยนตัวละครจากแตงโมนิดาอดีตนักแสดงผู้ล่วงลับไปแล้ว มาเป็นนักแสดงสาวชื่อดังเป้ยปานวาดซึ่งสาวเป้ยก็ได้ร่ายยาวความในใจถึงแตงโมทำผลงานแทนแตงโมได้อย่างเต็มที่ให้แตงโมหมดห่วง ล่าสุดแท่งศักดิ์สิทธิ์แท่งทองนักแสดงละครคุณชาย ก็ได้เคลื่อนไหวโพสต์ภาพคู่แตงโมผ่านอินสตาแกรม แอท ศักดิ์สิทธิ์ underscore เอส เอส ที ที พร้อมข้อความระบุว่า ละครคุณชายจบแล้วนะโม คนดูชอบมากๆด้วย คงได้ดูและเชียร์พวกเราอยู่ใช่ไหม ดีใจที่ได้ร่วมงานด้วยเหลือเกินไว้กลับมาเล่นกันใหม่นะ จะคิดถึงน้องตลอดไป รัก ต่อมาโพสต์เป็นคลิปใส่ภาพคู่แตงโมพร้อมใส่เพลงรักแท้ของนุนิว ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างกดไลค์และส่งหัวใจบอกคิดถึงแตงโมจำนวนมาก ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ